พิธีกรและนักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลา แจงแอดมิดเข้าโรงพยาบาล เอาถุงน้ำในมดลูกออก แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจหายป่วยไวๆ ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจอดเป็นห่วงไม่ไหว เมื่อพิธีกรและนักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลา ได้โพสต์ภาพนอนแอดมิดให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากเจ้าตัวต้องเอาถุงน้ำในมดลูกออกมาด้วยกันสามหลอดกว่าๆ ด้วยสีหน้าดูโรยลามาก แต่หน้าตาก็ยังยิ้มแย้มได้ พร้อมกับชูสองนิ้วบอกตัวเองว่าสู้ๆ ซึ่งสาวแอร์ยังได้เขียนแคปชั่นถึงสาเหตุในการแอดมิดครั้งนี้ว่า ช่วงนี้ก็จะบวมๆน้ำเกลือหน่อย รูปสุดท้ายคือเอาน้ำจากในถุงน้ำในมดลูก เอาออกมาทั้งหมดสามหลอดกว่าๆค่ะ แฮชแท็ก ออแอเอง ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง รวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวแอร์หายป่วยไวๆกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวจ้า